คนครบนะคะ
เสร็จแล้วมาไปก่อนเลยครับ
Barrel stop off ห้าวิ นกน้อย B พิตตี้นะคะเตรียมตัวใส่ต่อเลยค่ะ ASK Phoenix A ค่ะ stand by ค่ะ ASK Phoenix A stand by นะคะ
เสร็จแล้วมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วมาอย่างนี้
นกน้อย A กับ Freedom นะคะ ใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนเลยนะคะ นกนกน้อยอยู่ข้างซ้ายนะคะ นกน้อย นกน้อยข้างซ้ายพิตตี้ข้างขวานะคะ หมวกหมวกสีดำรีบเลยนะคะค่ะหมวกสีดำใบหนึ่งค่ะ
ฝั่งขวา สามจุดห้า ฝั่งซ้าย ศูนย์จุดศูนย์
Freedom นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ ค่ะ Firearm สามจุดห้า ค่ะ Freedom ศูนย์จุดศูนย์ นะคะ Firearm สามจุดห้า ค่ะ นกน้อย B พิตตี้ เรียบร้อยไหมคะ หมวกสีดำ ทีมใดที่ใส่หมวกสีดำนะคะ กรุณารีบวิ่งออกจากสนามด้วยนะคะ เพราะว่าหมวกสีดำเราขาดใบหนึ่งนะคะ ASK Phoenix A เตรียมใส่เกราะค่ะ ASK Phoenix A เตรียมใส่เกราะนะคะ นกน้อย A Freedom นะคะ standby ค่ะ บัตรอันไหนคะ อยู่กับพี่น้อยไหม พี่หน้อยพี่น้อยคะ เมื่อกี้ที่นักกีฬาฝากของไว้อยู่ตรงไหนคะพี่น้อย
มาเร็วเร็วเร็วเรา
อ๋อ หมวกหมวกสีดำครบห้าคนนะคะ
แต่ว่าไม่จะได้หนังกับเปือนเม้นเหรอ
Barrel stock off ห้าวิ